สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูนกอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้กระบี่เมืองน่าอยู่นะคะแล้วก็กิจกรรมสำหรับวันนี้ที่ครูนกจะเอามาก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะที่จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการจุ่มสีภาพหอยชักตีนค่ะ และสำหรับจุดประสงค์นะคะในการเรียนรู้ในกิจกรรมนี้นะคะข้อแรกเลยก็คือให้เด็กๆได้รู้จักการใช้ทำกิจกรรมนี้ในการจุ่มสีภาพหอยชักตีนได้นะคะข้อสองนะคะเด็กๆสามารถทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ อ่าค่ะต่อไปงั้นเรามารู้อุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในการทำกิจกรรมนี้นะคะ อันดับแรกก็คือ ใบงานนะคะภาพหอยชักตีนนะคะ อันดับที่สองก็คือสีโปสเตอร์หรือสีน้ำนะคะ อันดับที่สาม จานสีค่ะ อันที่สี่ก็คือพู่กันนะคะ และอันสุดท้ายก็คือน้ำนะคะไว้ล้างพู่กันนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะเด็กๆ อันดับแรกครูนกจะผสมสีก่อนนะคะใช้สีเหลืองก่อนนะคะเราพักกวนๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมน้ำนิดนึงนะคะ ต่อไปเป็นสีแดงนะคะ กวนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมกันนะคะ ให้ออกเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะเพราะว่าหอยชักตีนจะมีสีที่เป็นสีส้มอ่อนๆนะคะเด็กๆอ่าต่อไปก็ผสมน้ำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสีเข้ากันนะคะ ครูนกจะเอาสีแดงใส่ไปในสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะว่าได้ไหมนะคะ ได้สีที่เราพอใจแล้วนะคะแล้วก็ จุ่มไปใน ภาพเลยค่ะ ระบายสีลงไปในภาพเลยค่ะ ค่อยๆระบายนะคะเด็กๆเริ่มจากตรงหัวก่อนนะคะ ระบายไปในทางเดียวกันนะคะแล้วก็ไม่ออกนอกเส้นนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆสวยไหมคะภาพหอยชักตีนของคุณนก อ่า จะเป็นออกสีส้มๆอ่อนๆนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นเคยทานกันใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆสนุกสนานไหมคะสำหรับสิ่งที่เด็กๆจะได้ในกิจกรรมนี้นะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แล้วก็ได้ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะลูก แล้วก็ข้อสองนะคะ เด็กๆจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการที่จะผสมสีแล้วก็จุ่มสีนะคะ เพื่อมาระบายให้เป็นรูปหอยชักตีนได้นะคะ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ กิจกรรมก็เสร็จแล้ว ถ้ายังไงเด็กๆได้ทำกิจกรรมแล้วก็สามารถส่งรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอน่ารักน่ารักกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณนกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ